สวัสดีค่ะ คลิปนี้ออบจะมาพูดเกี่ยวกับประเภทนักขายนะคะ ว่านักขายมีกี่ประเภท เดี๋ยวออบขอยกความดีความชอบให้กับคนเขียนหนังสือเล่มนี้ชื่ออะไรนะ
แบรนด์ซิงเกอร์
แบรดซิงเกอร์นะคะอ่าแบรดซิงเกอร์นะคะ เขียนหนังสือเกี่ยวกับ Sale Dog อ่าถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปเปิด หา อ่านได้นะคะ อืม ว่าคุณเป็นนักขายประเภทไหน โอเค นักขายนะคะ เดี๋ยวออบจะพูดประเภทแรกนะคะ ประเภทแรกคือพิทบูพิทบูนะคะพิทบูเป็นหมา อ่า หลายคนเดี๋ยวลองไปหาดูนะคะ ว่าพิทบูเป็นนิสัยแบบไหนพิทบูนิสัยเป็นแบบไหนคะ
กัดไม่ปล่อย
อ่าพิทบูมีลักษณะนิสัยคือกัดไม่ปล่อยหน้าเป็นไงคะโหดด้วยใช่ไหมคะอึดทนดุนะคะอ่าถ้าคุณเป็นเซลล์ประเภทพิทบูนะคะก็คือเป็นประเภทอึดทนดุนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นหัวหน้าแล้วเป็นหัวหน้าของพิทบลูนะคะ เราก็ต้องดูสินค้าถ้าเกิดว่าขายพลอยขายเพชรขายจิวเวลรี่นะคะ อันนี้ออบก็แบบไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะคะ เราไม่ควรที่จะจ้างพิทบูนะคะ เพราะพิทบูเนี่ยเขาสามารถลุยแหลกไปด้วยได้ทั่วราชอาณาจักรนะคะ ไปได้หมดนะคะอ่าอาจจะเป็นพวกเซลล์แบบโหดๆนะเนาะเซลล์ขายของแบบโหดๆอะไรดีอะแต่ว่าเอาพูดในไลฟ์นะคะว่าเป็นถ้านึกถึงได้ก็นึกถึงแขกขายมุ้งอะค่ะ <laughs> ที่เขาแบบเฮ้ยอยู่สลัมเขาก็ตามไปแล้วเราไม่จ่ายเขาก็มาทวงมาทวงทุกวันแบบไม่ขี้เกียจเลยนะคะอ่าบางทีตื้อจนเราแบบเออซื้อหน่อยน่าอะไรอย่างเงี้ยเออซื้อหน่อยซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีซื้อเพราะกลัวมีครั้งหนึ่งนะคะออกกับแม่ <laughs> มีคนมาขายแบบที่นอนนะคะคือเขาแบบ เขาไม่ยอมไปไหนเลยอะค่ะจนเราต้องซื้ออะเออแต่เราซื้อไปเราก็ซื้อแบบงงๆแล้วบางทีเราก็กลัวด้วยนะคะผู้ชายมาที่บ้านสามคนมาจอดรถที่หน้าบ้าน <laughs> เราก็บอกให้เราซื้อเราไม่ได้อยากได้ที่นอนนะคะแต่เราซื้อนะคะแล้วเราแบบไม่ไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อตอนแรกเราก็เดินเข้าบ้านไปเขาก็ทำทีสตาร์ทรถนะเขาทำทีสตาร์ทรถแล้วเราก็แอบมาแอบมองเขาแล้วเขาก็ไม่ไปแล้วเขาก็ตะโกนเข้ามาในบ้านตกลงจะเอาไหมครับเฮ้ย สุดท้ายเราต้องซื้อนะคะอ่านี่คือเทคนิคการขายของพิทบูนะคะถ้าเกิดคุณอยากได้ยอดขายโดยไม่ห่วงหน้าตานะคะพิทบูถนัดนะคะแต่ว่าถ้าสินสินค้าอะไรที่ขายภาพลักษณ์นะคะขายการบริการของเซลล์นะคะอันนี้ออบก็ไม่แนะนำนะคะที่จะให้พิทบูทำงานแต่ถ้าแบบเออต้องไปตามสถานที่ต่างๆไปดูแลนะคะดูแลน้องๆเซลล์ด้วยกันนะคะดูแลแบบเหมือนทีมเซลล์นะคะเขาจะเป็นหัวหน้าคอยดูแลน้องๆช่วยเหลือน้องๆนะคะทำให้น้องๆขายได้แต่ตัวเขาอาจจะขายไม่ค่อยเก่งนะคะช่วยยกของช่วยแบกเป้ยกลังนะคะอ่าถือว่าเป็นคนที่ดูแลทีมแล้วก็ ถ้าใครเป็นเพื่อนพิทบูเนี่ยพิทบูกัดแหลกนะคะตายได้นะ <laughs> ใครคือถ้าใครมีแบบอยู่อยู่แก๊งพิทบูเนี่ยระวังตัวไว้ให้ดีนะคะว่าน่ากลัวมากเพราะพิทบูดุมากนะคะแต่ว่าจริงๆเราอาจจะมีความเป็น แต่ละอย่างนะคะผสมกันไม่อาจจะไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะก็คือ Golden Retriever นะคะอืมอันนี้ออกเองนะคะ <laughs> อันนี้ออกเป็น Golden Retriever นะ Golden Retriever เราก็นึกถึง Golden เป็นยังไงคะหนึ่งหน้ายิ้มสองเห่าดังค่ะพูดดังฉะฉานค่ะพูดดังฉะฉานนะคะบางครั้งก็ปากเบาไปนิดนึงนะคะแล้วก็ขี้เล่นนะคะหัวเราะทั้งวันคิกคักคิกคักมึงจะตลกอะไรของมึงนักหนาเนี่ยนะคะแล้วก็ชอบเอาอกเอาใจคนอื่นนะคะอ่าเจ้านายขว้างบอลไปสิบกิโลอ่าโกลเด้นก็สามารถวิ่งลงไปได้นะคะวิ่งบุกน้ำลุยไฟนะคะสตาร์บัคห่างจาก เขตของที่อยู่นะคะนางก็สามารถที่จะขับหามาเสิร์ฟลูกค้าได้นะคะเพียงลูกค้าต้องการนะคะนิสัย Golden Retriever คือ ชอบที่จะดูแลผู้อื่นนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบเป็นเซลล์แบบมันพิส่วนใหญ่น่ะเซลล์ภาพลักษณ์ของเซลล์นะคะจะติดอยู่ที่อ่า Golden Retriever นะคะก็คือโอเคแต่งตัวสวยพอประมาณหล่อพอประมาณดูดีพอประมาณน่ารักพอประมาณนะคะแต่แล้วก็ชอบดูแลคนอื่นนะคะอ่ายิ้มอะไรคะตอบได้ถามได้ตอบได้ว่าไงคะเจาะแจ๊ะจีจ๊ะนะคะก็คือ Golden Retriever นะคะแล้วก็อันที่สามนะคะก็คือชิฉุนะคะชิฉุชิสุนี่สวยหล่อฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะคะ first class นะคะ connection แพรวพราวนะคะกระเป๋าหลุยชาแนลมือซ้ายถือกระเป๋าหลุยมือขวาถือชาแนลค่ะรองเท้ายิปแซงนะคะ หนังพรีเมียมทั้งตัวนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เน็ตไทอันละห้าหมื่นอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่คนพวกนี้นะคะจะเป็น top sales นะคะแล้วก็ย้ายบริษัทบ่อยมากยอดที่ไหนตกดิฉันรับไม่ได้เพราะว่ารายได้กับรายจ่ายของฉันนี่แทบจะไม่ถัวกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าแบบหาได้เดือนละล้านนะคะใช้เดือนละสองล้านอ่าไม่ใช่หรอกค่ะบางทีเขาก็ใช้พอดีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นชิสุไอ้พุดเดิ้ลนะคะจะใช้เงินเก่งใช้เงินเก่งแล้วก็หาเงินเก่ง connection ส่วนใหญ่เราจะพบเจออะไรนะชิสุได้ด้วยการเป็น top sales นะคะแต่ข้อเสียของชิสุก็คือว่า ชิสุใช่ปะไม่ใช่
โกลเด้นรีทรีฟเวอร์
ไม่ใช่โกลเด้น
มี
พุดเดิ้ล
พุดเดิ้ล
<laughs> ชอบสับสนระหว่างพุดเดิ้ลกับชิสุ ชิสุจะชอบอะไรที่ first class นะคะอย่าหวังก็คือแบบก็คือแบบว่า เอ่อจะพูดว่าไงนะ พุดเดิ้ลเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไฮโซ มี connection เยอะขายเก่งยอดขายถล่มทลาย สินค้า สองพัน นางขาย สองหมื่น หรือ สอง ล้านได้นะคะ ถ้าสินค้าของเราจะเป็นเพชรเป็นจิวเวลรี่สินค้าที่ขายภาพลักษณ์นะคะอุ้ยพุดเดิ้ลนะคะ นางถนัดมากนะคะ แต่ไม่ว่าอะไรนางก็ขายได้หมดนะคะ แต่อย่าให้นางแบบบุกป่าลุยไฟนะ ขอร้องจะให้นางไปขายมุงไม่ได้เลยนะคะ นางเป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินนะคะ เราจะใช้ชิสุเอ้ยพุดเดิ้ลอย่าไปใช้งานหนักเขานะคะ เขาไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบเลยนะคะอ่าสายพันธุ์ที่เข้ากับพุดเดิ้ลได้ดีก็คือสายพันธุ์ Golden Retriever นะคะ หรือถ้าเกิดจำเป็นจะต้องบุกป่าลุยไฟนะคะ ก็สามารถเอาอะไรนะพุดเดิ้ลกับพิทบูไปอยู่ด้วยกัน แต่แต่อย่าให้เขาอยู่ด้วยกันนานนะคะ <laughs> เพราะเพราะว่าเขาอาจจะตีกันได้นะคะ แต่แต่ถ้าเราจะวาง position เขาไปคู่กันก็คือว่าให้เขาเอ่อเหมือนกับให้พิทบูดูแลนะคะ แบบในกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาลูกค้าแบบเวลาไปเก็บเงิน จริงๆเนี่ยอะไรนะพิทบูเนี่ยเอาไปขายของที่ต้องทวงหนี้ด้วยอ่ะเออจริงๆน่าจะเป็นตำแหน่งทวงหนี้มากกว่านะ <laughs> คือเออชิสุขายของแล้วแบบต้องทวงหนี้นะคะ ก็ให้พิทบูไปด้วยนะคะ ก็จะ work มากๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่าให้เขาอยู่ด้วยกันนานนะคะ เพราะเขาคนละไลฟ์สไตล์นะคะ แต่ว่าอ่าแล้วก็พันธุ์ที่ อะไรนะ พันธุ์ที่สี่ป่ะ พันธุ์ที่สามพันธุ์ที่สี่นะคะ เดี๋ยวออกจะไปพันธุ์ที่สี่กับพันธุ์ที่ห้านะคะ ก็เดี๋ยวต่อในคลิปหน้านะคะ ใครสนใจตามดูได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ